ไหมคะ
อ่าพรุ่งนี้ใช่ไหมครับ
เออพรุ่งนี้แฟนคิว
ช่วงช่วงกี่โมง
คิวพี่พงศพัฒน์ประมาณสักบ่ายอ่าถ้าเข้าเข้าเคสประมาณบ่ายสองสิบค่ะ
ครับ ครับครับอันนี้เคสที่ไหนคุณแป้ง
พี่พง อ่าเคสบางกะปิพี่พงศพัฒน์แต่ว่ามันเป็นเคสเร่งด่วนพอดีอาจารย์พยาบาลในรายการนะคะป่าประเมินว่าเป็นสีเหลืองค่อนไปแดงแล้วพอดีว่าผู้ติดเชื้อค่ะเขาเขาป่วยเป็น
อ่าฮะ
HIV อยู่แล้วเบื้องต้น แต่คราวนี้เนี่ยอ่าพอติดเชื้อปุ๊บได้ได้ถูกกักตัวมาอยู่ในห้องห้องคนเดียว
อืม
พอพอกักตัวมาไม่มีอาหารเลยนะคะ
ไม่มีเงิน
ไม่มีอาหารแล้วก็ไม่มีเงิน
ครับ
ไม่มีถังออกซิเจน ไม่มีเครื่องวัดปลายนิ้ว แต่ว่าอาการล่าสุดที่น่าเป็นห่วงก็คือปัสสาวะกับกับอุจจาระออกมาเป็นเลือด
อืม
อืม แต่ว่าคราวนี้อาจารย์ประเมินว่าวันนี้เนี่ยเวลานี้ควรได้รับค่าอ่าที่หนีบที่หนีบออกซิเจนที่ปลายนิ้วก่อนเพื่อที่จะประเมิน แล้วก็นำสู่โรงพยาบาลได้ว่าเป็นเคสสีอะไร เพราะตอนนี้เราประเมินไม่ได้อะค่ะเพราะเขาไม่มีที่หนีบนิ้ว
อืม ครับ
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเดี๋ยวน้องแป้งส่งส่งพิกัดไปให้ก่อนแล้วพี่พงศพัฒน์ส่งพอส่งม้ามาอ่าม้าไวไปก่อนได้ไหมคะพี่หน้างานวันนี้ได้ไหมเอ่ย
แล้ว เอ่อวันนี้ทีมติดงานอยู่หมดเลยตรงๆเลย
หมดเลยเหรอพี่พ
วันนี้รถไม่พอมากทีนี้ที่อาจจะอาจจะเลทถ้าถ้าเวลาวัน คือคือวันนี้น่าจะเข้าได้แต่เดี๋ยว
ประมาณสักกี่โมงได้พี่พงศพัฒน์ขาวันนี้
น่าจะอีกประมาณสักสองชั่วโมงอะครับประมาณ
สองชั่วโมงได้อยู่ไหมคะ
อืมอืมโอเค
ได้
อาจารย์
ได้นะ
ได้ได้
สอง
อาจารย์
ค่ะได้ได้
ชั่วโมง สองชั่วโมงได้ได้
อ่าทีนี้สิ่งที่อาจารย์ต้องการเขาเขาผู้ป่วยต้องการอะไรบ้าง
ประหลอดวัดไข้ค่ะ ตัวหนีบออกซิเจนปลายนิ้วค่ะ แล้วก็ข้อสำคัญคืออาจจะต้องเป็นเรื่องของอาหาร
อ่าอ่า
เพราะในบ้านเขาในห้องเขาไม่มีอาหาร
ครับ
ไม่ไม่มีคนดูแลเลยอ่ะเขาบอกว่าไม่มีคนดูแล
แต่ผู้ป่วยยืนยัน ยืนยัน HIV ด้วยใช่ไหม
โอ้ใช
ใช่ใช่
ค่รับพวกอาหารพวกไข่พวกน้ำพวก
เออ
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอะไรเงี้ยฮะพี่ฮะ
อ่าอ่าอ่าได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจัดไปอยู่ตรงไหนของว่า
มีปลากระป๋องไปสักนิดก็ยังดีนะคะปลากระป๋องมันก็พอได้เป็นข้าวอะไรพวกเนี้ยเกลือแร่ค่ะเขาบอกเขามีอยู่เนาะแต่ว่ามันก็ไม่แน่ใจค่ะ
เกลือแร่ด้วยไหมอาจารย์ อืมประมาณนี้
ไปไปดูหน้างานก่อนแล้วกันคิดว่ายังไงแต่ว่า
แต่ว่าที่แน่ๆคืออยากอยากได้ที่หนีบนิ้วอะค่ะค่าออกซิเจนในเลือดก่อนนะคะ
ครับเขาจำเป็นต้องใช้ออกซิเจนไหมครับ ผมจะได้ติด
อาจารย์ต้องต้อง
อาจารย์
ตอนเนี้ยนะคือเขาเป็น
ใช้ฮะ
HIV HIV ตามสถิติเนี่ยโอกาสเสี่ยงสูงกว่าคนอื่นที่มีโอกาสลงปอดไวและจะไปลงเร็วอะประมาณเนี้ยตอนเนี้ยเท่าที่คุยเนี่ยเขาจะมีไอมีเสมหะเยอะเริ่มมีเยอะแล้ว
ครับ
เราก็ไม่แน่ใจนะว่ามันจะเพลินไปประมาณเนี้ยวันพรุ่งนี้อาจจะเปลี่ยนสีก็ได้ เพราะนั้นคำถามคือตอนเนี้ยจริงๆอะเคสพวกเนี้ยต้องเข้าโรงพยาบาล
อ่าอ่าอ่า
เพราะว่าอาการเปลี่ยนแปลงไวประมาณอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
อืม
ครับ
ทีนี้ตอนนี้เที่ยวที่อยากได้จริงๆเนี่ยขอเป็นไอตัวที่หนีบนิ้วก่อนนะคะ แล้วก็อาจจะต้องมีขอเป็นคนที่ต้องคอยโทรประเมินอาการช่วยอะค่ะ ว่าตอนนี้เป็นยังไงตอนนี้เป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะ บางทีอาจจะต้องเตรียมออกซิเจนไปเผื่อด้วย
อืมครับครับ
เพราะตอนนี้เขาบอกเขามีไอ มีเจ็บหน้าอก อาการเจ็บหน้าอก อาการไอ อาการที่เมื่อกี้เขาคุยกับเราสักพักเขาก็จะคอยไอเรื่อยๆ มันก็มีโอกาสนะคะที่จะลงปอดได้ แต่เนื่องจากเราไม่มีไอตัวนี้ให้เขา เนาะ
ใช่ใช่ที่ตัวตัววัดออกซิเจนเนี่ยคือปัญหา
อืม
เพราะว่าของผมเนี่ย ตอนนี้เราก็ไม่มีสำรองคือเราไปวัดได้
โอ้
ไปวัดได้ถูกไหมครับแต่เรา
คือไปวัด
เออไป
เราเราจะ
ให้
วัดเนี่ยได้ไป
ทิ้งไว้ให้เขาเนี่ยไม่ได้เพราะว่า
ไปวัดได้แล้วก็ประเมินได้ถูกไหมใช่เอาแค่นั้น
เออเพราะว่า ใช่ใช่เพราะว่าถ้าทิ้งถ้าทิ้งไว้ให้อ่ะเดี๋ยวผมไม่มีสำรองใช้เวลา
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ประเมินให้หน่อยประเมินให้หน่อยอย่างน้อยประเมิน
อ๋อ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เออเออ
อ่า
ให้หน่อยถ้าไปถึงปั๊บเนี่ยมันคือมันมันจะเป็นคล้ายๆแบบ happy pneumonia ค่ะที่เคยเจออะก็คืออาการยังโอเคยังคุยได้แต่ปรากฏว่า
ครับ
sat drop อะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็จะเป็นแบบนั้นไปประเมินให้หน่อยแล้วกันนะคะแล้วก็เดี๋ยวลองดูอีกที
อ่า ครับ ได้ได้เดี๋ยวขอผมขอประสานระดมทีมแป๊บหนึ่งจะได้เรียกทีมให้ให้ส่งตัวแทนเข้ามาทีมละคนอะไรเงี้ย
ได้
ได้
นะครับจะได้เพราะต้องต้องน่าจะต้องเอาถุงยังชีพไปให้เขาด้วย
ไม่ได้ได้ได้
เออ
ครับโอ้ยขอบคุณมากเลยครับ
โอ้ใช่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 
ถูกต้องถูกต้องต้องมีตัวนี้นะแล้วเดี๋ยว
ครับครับ